โปรดเกล้าพระราชทานยศทหารพลตรีหญิงสุภัตราภักดิ์ บริรักษ์ภูมินทร์ ในหลวงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานยศทหารพลตรีหญิงสุภัตราภักดิ์ บริรักษ์ภูมินทร์และให้ดำรงตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการประจำสำนักงานผู้บัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ วันที่ 27 มกราคม 2564 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพระราชทานยศทหารชั้นนายพลและแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารให้ดำรงตำแหน่งความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรธาราธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศทหารชั้นนายพล
สวัสดีครับ FC นะครับ
และแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารให้ดำรงตำแหน่งอาศัยอำนาจตามความในมาตรา
FC นะครับ
15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 มาตรา 10 มาตรา 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและบริหารราชการบุคคลของราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 และมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติทหาร พ.ศ. 2479 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารให้ดำรงตำแหน่งดังนี้ พันเอกหญิงสุภัตราภักดิ์ บริรักษ์ภูมินทร์ ตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการประจำกรมทหารรักษาวังมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพันเอกพิเศษดำรงตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการประจำสำนักงานผู้บัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลตรีและพระราชทานยศพลตรีหญิงทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 26 มกราคม 2564 ประกาศณวันที่ 27 มกราคม 2564 เป็นปีที่ 6 ในรัชกาลปัจจุบัน ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพลตรีหญิงสุภัตราภักดิ์ บริรักษ์ภูมินทร์นะคะที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนายพลนะคะก็ขอ ให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สนุกกับการทำงานนะคะท่านก็มีหน้าที่นะคะหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยของพระองค์นะคะแล้วก็คอยดูแลเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณีนะคะขึ้นเหนือล่องใต้ไปไหนไปกันท่าทางทะมัดทะแมงมากค่ะเพราะว่าต้องออกกำลังกายอยู่ตลอดนะคะการเป็นทหารต้องเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามข่าวพระราชสำนักค่ะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขค่ะนอนหลับฝันดีวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ